ขอสวัสดี เอฟ ซี หนึ่งแสนห้าหมื่น คนทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับผม ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้แอดมินก็มีแนวทางหวยรัฐบาลนะครับ วันนี้แอดมินจะมาสรุปโค้งสุดท้ายแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม พรุ่งนี้แล้วนะครับ ออกผลฉลากกินแบ่งรัฐบาล พรุ่งนี้แล้วนะครับ ออกผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เรามาดูแนวทางแรกนะครับ แนวทางหวยแม่น้ำหนึ่งนะครับ แนวทางหวยแม่น้ำหนึ่งนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลนะครับ วิ่งนะครับ วิ่งนะครับ แม่ให้วิ่งสี่นะครับ สี่กับหกนะครับ เน้นสี่นะครับ แม่เน้นวิ่งสี่ที่สี่นะครับผม ตัวฟันนะครับ ฟันสี่นะครับ ฟันสี่นะครับผม เลขสามหางก็จะมีนะครับ สี่หก สี่สาม หกสามนะครับ สี่หก สี่สาม หกสามนะครับผม ตัวเน้นแม่น้ำหนึ่งก็จะมี สี่หก สี่สามนะครับ สี่หก กับ สี่สามนะครับ วงกลมแดงนี่นะครับ เน้นๆนะครับ แล้วก็สามตัวก็จะมี สี่หกสาม นะครับ สี่หกสาม นะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นแนวทางหวยแม่น้ำหนึ่งนะครับ อันนี้แนวทางหวยแม่น้ำหนึ่งนะครับ ใครที่ชอบก็ไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะครับผม เรามาดูแนวทางต่อไปนะครับ แนวทางต่อไปนะครับผม แนวทางต่อไปแนวทางลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ แนวทางลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลลือลั่นสนั่นเมืองประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสิบสี่ นะครับผม งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้า หนึ่งแปด นะครับ งวดที่แล้ว แนวทางหวยรัฐบาลลือลั่นสนั่นเมืองเข้า หนึ่งแปด นะครับ เรามาตามต่องวดนี้นะครับ เรามาดูชุดหกหางกันก่อนนะครับ ชุดหกหางนะครับ ชุดหกหางก็จะมีนะครับ เจ็ดห้า นะครับ เจ็ดห้า นะครับ แปดห้า แล้วก็ แปดศูนย์ เก้าสอง สี่หก นะครับ แล้วก็ตามด้วย เก้าหก นะครับ อันนี้เป็นแนวทางหวยรัฐบาลลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ชุดหกหางนะครับ ตัวเน้นสามหางครับ มาตัวต่อไปนะครับ ตัวเน้นสามหางนะครับ มาดูตัวเน้นสามหางนะครับ ก็จะมีหกสอง ศูนย์สองนะครับ หกสอง ศูนย์สอง หกสาม นะครับ นี่นะครับ หกสาม นะครับ หกสาม ตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งนะครับ หกสาม ตรงกับแนวทางเลขแม่น้ำหนึ่งนะครับ ของลือลั่นสนั่นเมืองนะครับผม นี่นะครับ เลขสวยนะครับ ใครชอบก็จัดเลยนะครับผม เรามาดูแนวทางต่อไปนะครับ แนวทางกุยเซาะกาวนะครับแนวทางหวยรัฐบาลกุยเซาะกาวนะครับ นี่นะครับแนวทางหวยรัฐบาลกุยเซาะกาวนะครับงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม เจ็ดหกศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์หก สองหกเก้า ห้าหกสอง หกหนึ่งหก สี่แปดหก ศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดหกแปด ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าสี่นี่นะครับ ดอกจันนะครับดอกจันนะครับดอกจันคือตัวเน้นนะครับศูนย์เก้าสี่นะครับ นี่นะครับกุยซอกกาวนะครับแนวทางหวยรัฐบาลกุยซอกกาวนะครับผม งวดที่แล้วเข้านะครับงวดที่แล้วเข้านะครับงวดที่แล้วกุยซอกกาวให้ศูนย์เจ็ดสองนะครับเข้าเจ็ดสองนะครับงวดที่ผ่านมานะครับตามต่องวดนี้นะครับนี่นะครับตามต่องวดนี้นะครับผมใครชอบตัวไหนก็จัดเลยนะครับผม นี่นะครับเรามาดูแนวทางต่อไปนะครับแนวทางต่อไปนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลต่อไปนะครับเลขมงคลนะครับเลขมงคลหลวงตาบุญชื่นนะครับ เนื่องในวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงตาบุญชื่นนะครับ เป็นวันเป็นวันคล้ายวันเกิดหลวงตาบุญชื่นนะครับวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ สำหรับเลขเด่นนะครับเลขเด่นเลขเก้านะครับเลขเด่นเลขเก้านะครับผมเลขเด่นเด่นเก้านะครับผมเลขมงคลหลวงตาบุญชื่นนะครับ นี่นะครับผม สำหรับอายุท่านมีอายุเจ็ดสิบสามนะครับสำหรับอายุท่านนะครับปีนี้มีอายุครบเจ็ดสิบสามปีนะครับผม งวดที่แล้วออกเจ็ดสองนะครับออกอายุท่านนะครับอายุท่านเจ็ดสองนะครับ งวดที่แล้วนะครับผมนี่นะครับเลขมงคลหลวงตาบุญชื่นนะครับเจ็ดสามนะครับอย่าลืมกลับนะครับสามเจ็ดนะครับ เรามาดู แนวทางต่อไปนะครับเรามาดูสรุปแนวทางต่อไปนะครับ นี่นะครับ เลขรถขนวัคซีนนะครับเลขรถขนวัคซีนนะครับ เลขรถขนวัคซีนล็อตที่ห้านะครับเลขรถขนวัคซีนล็อตที่ห้านะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับใครที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับขอบคุณครับ เรามาเรามาดูต่อนะครับสำหรับแนวทางรถขนวัคซีนล็อตที่ห้านะครับ ทะเบียนรถนะครับหกสี่ห้าห้าสามห้านะครับหกสี่ห้าห้าสามห้านะครับผมนี่นะครับหกสี่ก็ตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งนะครับหกสี่นะครับนี่นะครับ ตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งเลยนะครับผมนี่ถือว่าเลขสวยมากเลยนะครับเลขดังมากเลยนะครับ เลขห้าห้านี้ก็สวยนะครับเลขห้าห้านี้ก็สวยนะครับผมดูนะครับ เลขห้าห้านี่ก็สวยนะครับผมเพราะเลขออกวันอาทิตย์มีสิทธิ์เบิ้ลนะครับเลขออกวันอาทิตย์มีสิทธิ์เบิ้ลนะครับผม นี่นะครับ เรามาดูแนวทางหวยรัฐบาลต่อไปนะครับเลขอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่นะครับ เลขอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่นะครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสี่นะครับงวดที่แล้วเข้าหนึ่งแปดนะครับงวดที่แล้วเข้าหนึ่ง งวดที่แล้วเข้าสองเจ็ดนะครับเข้าสองเจ็ดนะครับ เลขอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่งวดนี้นะครับนี่นะครับสี่แปดสามสองนะครับแล้วก็อยู่เดียวเดียวห้านะครับตัดเอานะครับใครชอบตัวไหนตัดเอาเลยนะครับสำหรับเลขอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่นะครับผม เรามาดูต่อนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลนะครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสี่นะครับเจ็ดปีรัฐประหารนะครับเจ็ดปีรัฐประหารนะครับวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับที่ที่จะถึงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเลขดังเช่นเคยนะครับผม สำหรับเลขเจ็ดปีรัฐประหารนะครับก็จะมีศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดกับสองสองนะครับศูนย์เจ็ดกับสองสองนะครับห้าเจ็ดนะครับเน้นสองสองนะครับเลขเบิ้ลนะครับมีสิทธิ์เบิ้ลนะครับ เรามาดูต่อนะครับสำหรับเลขอั้นนะครับสำหรับเลขอั้นงวดนี้นะครับสำหรับเลขอั้นงวดนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับเลขอั้นงวดนี้นะครับผมท่านผู้ชม สำหรับเลขอั้นงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม เลขอั้นก็จะมีสี่หกสามนะครับสี่หกสามนะครับ เลขแม่น้ำหนึ่งครับอั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสี่หกสาม สี่หกสามนะครับอั้นแล้วนะครับสี่หกสามนะครับผม ตามด้วยสามหกสี่นะครับสามหกสี่หกสี่สามนะครับหกสี่สามหกสามสี่สี่สามหกสามสี่หกนะครับผมสำหรับเลขอั้นสองตัวนะครับเรามาดูเลขอั้นสองตัวนะครับสำหรับเลขอั้นสองตัวบนนะครับก็จะมีห้าแปด แล้วก็แปดห้านะครับผมห้าแปดแล้วก็แปดห้านะครับสำหรับเลขอั้นสองตัวบนนะครับเรามาดูเลขอั้นสองตัวล่างกันนะครับ เลขอั้นสองตัวล่างนะครับก็จะมีหนึ่งห้า ห้าหนึ่ง ห้าแปดแล้วก็แปดห้านะครับสำหรับเลขอั้นนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับเลขธูปปู่อนันตนาคราชนะครับเลขธูปปู่นะครับแม่น้ำหนึ่งนะครับ เลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่งจุดคืนนี้นะครับจุดคืนนี้นะครับปักหมุดไว้รอเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะนำมา ลงนะครับเดี๋ยวแอดมินจะนำมาลงนะครับปักหมุดไว้รอเลยนะครับกดติดตามนะครับกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดแนวทางหวยรัฐบาลในงวดต่อๆไปด้วยนะครับผม ไว้พบกันสำหรับคืนนี้นะครับผมขอบคุณครับ